สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้มาหาแนวไปฆ่าบักหอยคันครับ ไปปราบบักหอยคัน ซึ่งไปเห็นอยู่คลองไส้ไก่ที่เฮาขุดไว้ในคลิปก่อนๆ ครับ สันนิษฐานว่ามาจากจอก จอกที่เฮาไปปล่อยครับ น่าจะมีบักหอยคันติดไปนำ ตอนนี้น้ำเต็มคลองไส้ไก่ ฝนตก พายุเข้าที่แล้วที่ผ่านมา ปรากฏว่าแพร่พันธุ์เต็มคลองไส้ไก่เฮาเลยครับ มื้อนี้ก็เลยสิมาหาแนวไปปราบ เพิ่นว่าผู้เฒ่าโบราณเพิ่นว่าเอาใบสะเดา ไปโยนลงในสระในคลองเฮาที่มีบักหอยคัน แล้วบักหอยคันก็สิค่อยลดปริมาณลง น้อยลง น้อยลง แล้วก็สูญหายไปจากสระไปจากคลองของเฮา มื้อนี้มาเอากิ่งสะเดาครับ กิ่งสะเดาไปโยนใส่คลองไส้ไก่ครับ คงสิเป็นความขม รสชาติขมของใบสะเดาครับ เฮ็ดให้บักหอยคันสูญพันธุ์ไปได้ ลองเฮ็ดตามผู้เฒ่าโบราณเพิ่นบอกครับ เอาไปจักหนึ่งคันรถครับ <laughs> หนึ่งคันรถมาสด้าน้อย รถคลาสสิกในตำนาน วิธีปราบหอยคันครับพี่น้องครับ เนี่ยครับ ปรากฏว่าบักหอยคันมานำจอกครับ เฮาเอาจอกมาปล่อย กลายเป็นว่าบักหอยคันที่ติดอยู่กับใบจอกหรือว่าฮากจอกนี่ แพร่พันธุ์อย่างเร็วเลยครับ หน่วยบักหอยคันครับ บ่กล้าลงน้ำเลยครับ ย้านได้รับพิษบักหอยคัน ก็เลยที่เอาใบสะเดาครับ ใบสะเดามาลง เพื่อให้บักหอยคันได้รับรสชาติขมๆของใบสะเดาครับ เบิ่งครับ แพร่พันธุ์หลายแฮงครับ มีรุ่นพ่อรุ่นแม่รุ่นลูก รุ่นหลานรุ่นเหลนครับ เต็มคลองไส้ไก่ของเฮาเลย พู้นครับ ดำๆ ดำๆน้อยๆนั่นแม่นหมดครับ อยู่ผิวน้ำ เป็นตาย้านแฮงครับ ย้านตอนมันคันพู้นล่ะครับ <laughs> เอาสะเดาลงไปครับ กิ่งสะเดาลงไป รับรสชาติขมๆลองเบิ่ง ครับพี่น้องครับ หลังจากเฮาได้กิ่งสะเดามาแล้ว ตอนนี้เฮาเอามาลงที่คลองไส้ไก่ของเฮาครับ ที่สวนธนสิรินาบาครับ มีบักหอยคันหลายเลยครับ ออกแม่แพร่ลูก นี่ครับ เบิ่งใกล้ๆ มีเทิงรุ่นใหญ่รุ่นน้อยครับ ก็เลยเอากิ่งสะเดาใบสะเดาครับ ตามคำแนะนำของผู้เฒ่าโบราณเพิ่นแนะนำมาว่า ถ้าสระหรือคลองเฮามีบักหอยคันก็เอากิ่งสะเดาลงไป สิเฮ็ดให้ลดจำนวนลงหรือตายไปในที่สุดครับ ก็เลยมาลองเอาสะเดาลงในคลองไส้ไก่ครับ หลายเลยครับ บ่กล้าลงน้ำครับ เป็นตาย้าน ตอนเห็นนี่บ่เป็นตาย้านปานใดครับ แต่ตอนเกานี่ครับเป็นตาย้าน <laughs> พิษสง เกาจนเป็นแผลครับ เฮาเอากิ่งสะเดาครับมาลง ตามคลองไส้ไก่ของเฮาที่ขุดไว้ในคลิปก่อนๆ นะครับ ก็ได้ประโยชน์แล้วครับ น้ำเต็มคลองไส้ไก่ ก็ซึมผ่านดินไปสู่ฮากต้นไม้ที่เฮาปลูกไว้ ก็ได้ความชุ่มชื้นครับ ดินในละแวกนี้ ต้นไม้หลายอย่างครับ เทิงอินทผลัม เทิงต้นกล้วย ต้นตะไคร้ ไม้พะยูงครับ ดินก็มีความชุ่มชื้น เอ้า แม่นหยังครับนั่น งูถอดคาบครับ <laughs> เอ้า นี่อีกตัวหนึ่งครับ งูถอดคาบ โอ้ ตัวนี้ใหญ่เลยครับนี่ ใหญ่ ขนาดใหญ่ครับ ถอดคาบ อาศัยหญ้า อาศัยกิ่งไม้ ถอดคาบครับ สยองเลยครับ <laughs> เห็นแค่คาบก็ย้านแล้วครับ ต้องจัดการกันไปข้างหนึ่ง ต้องฆ่าครับ ถ้าเห็นงู แต่มื้อนี้เฮาบ่เห็นตัวจริงครับ เฮาเห็นแค่คาบ เขาถอดเสื้อทิ้งไว้ครับ เสื้อเก่า <laughs> เฮามาเฮ็ดภารกิจอื่นครับ หวังว่าก็คงสิบ่พ้อกัน มาเอากิ่งสะเดาลงไปในหลุมขนมครกในคลองไส้ไก่ของเฮาครับ ที่มีบักหอยคันเต็มเลยครับ แต่ก่อนนี่ก็บ่มีเด้ครับ แต่คาดว่าจะมานำนี่แหละครับ จอกที่เฮามาปล่อย น่าจะมานำใบจอก ติดมานำฮากจอกครับ ก็เลยแพร่พันธุ์อย่างมหาศาลเลย เพราะว่ามีช่วงที่ฝนตกหนักๆฝนชุกนั่น น้ำเต็มครับน้ำเต็มคลองไส้ไก่น้ำใหม่ ก็เฮ็ดให้บักหอยคันเฮาแพร่พันธุ์ อย่างรวดเร็ว นี่ครับมานำ จอกจับอยู่ตามใบจอกหากจอกครับ แต่ว่า ใบสะเดานี่สิเฮ็ดให้ สัตว์อื่นๆตายบ่บุครับ ต้องรอติดตามผลอีกทีหนึ่ง มีเขียดจะหน้าหลายแห่ง นี่มีฮอด แมงดาครับนี่ ครับจังมาติดตามอีกที่หนึ่งครับทางสวนธนสิริจะ มาแชร์ประสบการณ์ การใส่กิ่งสะเดา เพื่อปราบ หอยคันครับ